สำหรับแพลตฟอร์ม ITS นะครับที่เราสร้างขึ้นเนี่ยมันคืออะไร หลายคนก็ยังสงสัย แพลตฟอร์มมันคืออะไร เรา ไม่รู้จักคำว่าแพลตฟอร์มนะเพราะคำว่าแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับมันเพิ่งอุบัติขึ้นมา ไม่กี่ปีนี่เอง สมัยก่อนนะครับเรา เราจะรู้จักแต่คำว่าระบบ นะครับหรือ System แม้แต่ Top Up List นะครับที่เราได้สร้างขึ้นมาเมื่อ แปดเก้า ปีที่แล้ว เรายังไม่พูดคำว่าแพลตฟอร์ม เราพูดคำว่าระบบ ITS เหมือนกัน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นครับในยุค นะครับอดีตครับเราจะรู้จักแต่คำว่าระบบระบบครับ เราเพิ่งมารู้จักคำว่าแพลตฟอร์มนะครับก็คือในยุคนะครับเมื่อเทคโนโลยีมามาสู่ยุค สามจี สี่จี และ ห้าจี นั่นเองครับเพราะฉะนั้นคำว่าแพลตฟอร์ม ITS มันคืออะไรครับจริงๆแล้วแพลตฟอร์มก็คือการเอาระบบหลายๆระบบเนี่ยมาทำงานร่วมกันไม่ใช่เป็นนะครับระบบที่มันทำงานแบบเดี่ยวๆหรือ stand alone อีกต่อไปนะครับมันเป็นเอาการเอาระบบหลายระบบเนี่ยเอามาทำงานร่วมกันบนแพลตฟอร์มเดียวกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันครับแพลตฟอร์ม ITS ก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่เอาระบบหลายๆระบบเนี่ยมาทำงานร่วมกันนะครับหนึ่งในระบบที่อยู่ในแพลตฟอร์ม ITS นะครับก็คือเนี่ยครับ และระบบที่ชื่อว่า FinTech FinTech เนี่ยย่อมาจากคำว่า Financial Technology ครับนะแปลเป็นไทยก็คือเทคโนโลยีทางการเงิน Financial ก็คือการเงินใช่ไหมครับเทคโนโลยีคือเทคโนโลยีเทคโนโลยีทางการเงินครับ FinTech เนี่ยในอดีตครับมันถูกผูกขาดโดยสถาบันการเงินก็คือพวกธนาคารทั้งหลาย นะครับเวลาที่เราจะโอนเงินชำระเงินถอนเงินเนี่ยเราก็โอนเงินกันผ่านบัญชีธนาคารจริงไหมครับนะและแน่นอนครับสิ่งที่ธนาคารได้ไปก็คือค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับและก่อนที่เราจะโอนเงินได้เราก็ต้องโอนเงินเข้าไปในบัญชีใช่ไหมฮะเมื่อเราแต่ละคนโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไปนะคนละร้อยคนละพันธนาคารมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้านเลยครับ ธนาคารก็เอาเงินเราเลยครับไปลงทุนไปปล่อยกู้ทำกำไรมหาศาลเพราะฉะนั้นกำไรที่ธนาคารได้มานะครับโอ้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับล้วนแล้วมาจากเงินของพวกเราทั้งสิ้นเลย เห็นไหมครับนั่นคือสิ่งที่มันถูกผูกขาดมาตั้งแต่อดีตแต่วันนี้ครับเมื่อวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีเนี่ยมันก้าวหน้าขึ้นครับมันก็มีบริษัทนะครับที่พยายามจะสร้างเทคโนโลยีของตัวเองขึ้นมานะครับนะฮะสร้างแพลตฟอร์มสร้างเทคโนโลยีตัวเองขึ้นมาเองครับเพื่อเอามาไปฮะสร้างฟินเทคของตัวเองมาเพื่อจะเอามารองรับนะครับ การทำทำดำเนินธุรกิจของแต่ละบริษัทนั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่น True เนี่ยครับ เขาก็จะสร้างฟินเทคขึ้นมาครับก็คือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่ชื่อว่าอะไรครับ True Money เห็นไหมวันนี้คุณไปเซเว่นนะครับ คุณสามารถที่จะจ่ายค่าสินค้าในเซเว่นได้โดยตัดเงินจาก True Money ที่เป็นกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ FinTech นะครับซึ่งทางค่าย ซี พี เนี่ยเป็นคนเป็นเจ้าของเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับหรือแม้แต่อาลีบาบาของแจ็คหมา ก็จะมีกระเป๋าเงินที่นะครับที่ชื่อว่าอาลีเปย์เห็นไหมคนจีนเดินทางมาเมืองไทยซื้อของนะครับไม่ต้องจ่ายด้วยเงินสดละปักเงินจากกระเป๋าอาลีเปย์ได้เลยเห็นไหมครับนี่คือฟินเทคครับนะฮะ สำหรับ Top Up Tourist ของเรา นะครับเราก็ได้สร้าง FinTech ของเราขึ้นมานะครับตั้งแต่ยุคเริ่มต้นเลยเมื่อ แปดเก้า ปีที่แล้ว นะครับ FinTech ของเราชื่อว่า iBox ครับกล่องอัจฉริยะครับเป็นกระเป๋าที่เอาไว้สำหรับใส่โบนัสครับนะฮะเมื่อสมาชิกมีโบนัสเกิดขึ้นมีรายได้เกิดขึ้นนะครับนะฮะมันจะจ่ายไปเป็น point หรือเป็นคะแนนที่เรียกว่า ที พี Top Up to Rich Point เนี่ยเข้าไปในกระเป๋า iBox นี้ครับ แล้วสมาชิกทุกคนก็สามารถจะไปฮะ เปลี่ยนจาก point ที่อยู่ในกระเป๋า iBox นะให้มาเป็นเงินสดได้ นะฮะแลกออกมาเป็นเงินสดได้นะครับนะฮะโดยเรามีวิธีการต่างๆนะครับในการที่จะเปลี่ยน point ให้มาเป็นเงินสดได้นะครับและนอกจากการเปลี่ยน point เป็นเงินสดแล้วยังสามารถเอา point อยู่ในกระเป๋าเลยครับมาซื้อสินค้านะครับ จากร้านค้าที่เอามาขายในแพลตฟอร์ม ITS ได้ด้วยนะครับนะนี่คือสิ่งที่เราสร้างมาอย่าลืมเราสร้าง iBox ขึ้นมาเมื่อ แปดเก้า ปีที่แล้วตั้งแต่ยังไม่มี สามจี สี่จี และ ห้าจี ด้วยซ้ำนี่คือวิสัยทัศน์ของ Top Up List ที่ผมอยากให้ทุกคนนะครับได้ ได้ได้วิเคราะห์นะครับนะว่าเออวันนี้คุณกำลังกำลังทำธุรกิจกับบริษัทที่เขาวางแผนนะครับที่เขามีวิสัยทัศน์นะครับแล้วก็มองเห็นอนาคตเช่นเดียวกันครับสิ่งที่ Top Up List คิดในวันนี้วางแผนวันนี้ครับเราเผื่อไปในโลกห้าสิบปีร้อยปีข้างหน้าเรียบร้อย เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่มัน เพราะเราทำธุรกิจกับเทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องสามารถที่จะอะไรครับพยากรณ์แล้วก็คาดการณ์คาดนะครับโลกอนาคตได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือระบบหนึ่งที่อยู่ในแพลตฟอร์ม ITS ครับระบบที่สองครับก็คือ แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ที ทู อาร์ Shop and Pay ครับ มันก็คือ Marketplace ก็คือแอปซื้อขายสินค้าออนไลน์นั่นเองครับนะฮะงั้นแอป ที ทู อาร์ Shop and Pay ครับสามารถจะเอาร้านค้านะครับจากทั่วโลกเลยครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าแบบออนไลน์หรือออฟไลน์เอาเข้ามาขายในแพลตฟอร์ม ITS ได้ นะครับเพื่อให้สมาชิกเรานะครับ Top Up ของเราเนี่ยได้ซื้อสินค้านะครับที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาถูกกว่าท้องตลาด แต่ที่สำคัญเมื่อคุณจ่ายผ่านแพลตฟอร์ม ITS แล้วเนี่ยครับนะครับคุณซื้อสินค้าแล้วจ่ายผ่านแพลตฟอร์มแล้วคุณมีรายได้เกิดขึ้นด้วยเห็นไหมฮะเราเคยนะครับอยู่ในโลกที่คุณซื้อของแล้วมีเป็น มีแต่รายจ่าย แต่วันนี้คุณจะมาสู่ในโลกของ Top Up ที่คุณซื้อของแล้วมันมีรายได้ เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เราได้ออกแบบแล้วก็สร้างนะครับเทคโนโลยีเหล่านี้แพลตฟอร์มเนี่ยรองรับ ทุกคน ที่เข้ามาสู่ธุรกิจของเราเรียบร้อยนะครับนี่คือระบบที่สอง ระบบที่สามครับก็คือ Digital Asset หรือสินทรัพย์ดิจิทัลนั่นเองนะครับวันนี้นี่คือสิ่งใหม่ที่ผมพูดถึงนะครับนะหลายคนอาจจะยังนึกไม่ถึงนะว่าคำว่าสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันจะมีมันจะมีมูลค่าได้อย่างไรในโลกอนาคตแต่ผมบอกได้เลยครับอย่างที่ผมบอกกันว่าสิ่งที่เราคิดวันนี้นะครับมันจะไปครับ ทุกคนเราวางแผนไปในโลกอนาคตห้าปีสิบปีร้อยปีข้างหน้าเช่นเดียวกันกับไอ้ digital asset หรือสินทรัพย์ดิจิทัลตัววันเนี้ยซึ่งหลายคนยังนึกภาพไม่ออกแต่ผมบอกได้เลยครับว่านี่คือสิ่งที่ผมได้พูด ไว้ณขณะนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวอีกสามปีห้าปีข้างหน้า คุณจะได้เห็นนะว่าสิ่งที่ผมพูดวันนี้เนี่ยนะครับห้าปีข้างหน้ามูลค่ามันจะมีมูลค่ามหาศาลขนาดถ้าคุณได้ถือครองมันนั่นเองครับนี่คือบทบริษัทนะครับและอันที่สี่ครับซึ่งถือว่าเป็นกลไกที่สำคัญมากก็คือ เอ็ม แอล เอ็ม ครับย่อมาจากคำว่า Multi Level Marketing Multi Level ก็คือหลายชั้น Marketing คือการตลาดเพราะฉะนั้น Multi Level Marketing ก็คือการตลาดแบบหลายชั้นนี่คือกลไกที่สำคัญมากที่ใช้ในการกระจายผลประโยชน์ครับกระจายรายได้นั่นเอง นะครับนะโดยมีแผนการตลาดนะแผนการจ่ายผลตอบแทนนะครับที่ถูกเขาเรียกคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ทุกนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะถูกกระจายผลประโยชน์ไปนะครับอย่างมีโครงสร้างที่โปร่งใสชัดเจนนะครับแล้วก็ทุกคนได้รับความยุติธรรมนะครับนะใครทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะครับนะธุรกิจนี้นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าคุณเข้ามาแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นโลกที่มันมีความยุติธรรมมากนะครับและซึ่งมันจะแตกต่างจากโลกในสังคมภายนอกนะครับซึ่งไปฮะซึ่งบางครั้งคุณทุ่มเทการทำงานแทบตายแต่สุดท้ายแล้วไปฮะ ทำไมคุณถึงไม่ได้ความดีความชอบเพราะนะฮะเหมือนคนอื่นเขา นะฮะอย่างที่บางคนบางคนไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่ประจบประแจงกลับได้เอ่อตำแหน่งได้นู่นได้นี่แต่คุณทุ่มเทความสามารถแต่คุณกลับไม่ได้เพราะนั้นนี่คือเพราะอะไรครับเพราะเพราะมันไม่มีมาตรฐานเนี่ยมันอยู่ที่คนของใครจริงไหมฮะนะคุณเป็นคนของใครนะครับถูกใจเจ้านายไหมอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นโลกที่ที่โหดร้ายและก็ มันคุณกำหนดอนาคตตัวเองไม่ได้แต่ในธุรกิจใน Top Up to Rich ครับคุณสามารถกำหนดอนาคตตัวเองได้ด้วยตัวคุณเองไม่มีใครที่เขาที่จะมาสามารถ ขัดขวางนะครับความสำเร็จของคุณได้เลยในธุรกิจนี้นะครับนะฮะวันนี้คือกลไกสำคัญนะครับหลักๆที่อยู่ในแพลตฟอร์ม ITS